แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังนะคะสำหรับไฟเบอร์คอฟฟี่นะคะอย่างที่บอกไว้แล้วว่าสามารถที่จะใช้ในการลดน้ำหนักได้ แล้วพวกเราก็คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันช่วยในการลดน้ำหนักได้อย่างไร เรามีวิธีการลดน้ำหนักมากมายอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้ว แต่ตัวนี้ใช้หลักการนะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกากอาหารนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์คอฟฟี่นี้นะคะจะมีกากอาหารทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เราจึงเรียกมันว่าเป็นซุปเปอร์ไฟเบอร์นะคะสำหรับกากอาหารในนี้มีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือพวกกากจากรำข้าวนะคะ ซึ่งเราใช้พวกกากที่บีบเอาน้ำมันออกหมดแล้วนะคะ แล้วเหลือแต่กากอย่างเดียว ซึ่งพวกนี้จะเป็นพวกเซลลูโลสนะคะ เป็นพวกใยอาหารหรือกากอาหารนะคะ เหลืออยู่แล้วก็เอามาผสมในผลิตภัณฑ์ของกาแฟนะคะ ตัวที่สองนะคะที่เราเอามาผสมด้วยก็คือพวกอินูลิน อินูลินก็เป็นพวกโพลีแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นกากอาหารเช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้มาจาก ได้มาจาก สิ่งมีชีวิตนะคะที่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เราเรียกว่าจุลชีพนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นพวกโพลีแซคคาไรด์เช่นเดียวกัน แต่ได้มาจากพวกสัตว์ทะเลนะคะ เราเรียกว่าไคโตแซน เพราะฉะนั้นสำหรับผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์คอฟฟี่นี้จึงมีพวกใยอาหารหรือกากอาหารเนี่ยถึงสามตัวด้วยกันนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือกากจากรำข้าวนะคะ หรือว่าจมูกข้าว อันที่สองก็คือพวกอินูลินนะคะ จากพวกจุลจุลินทรีย์ และตัวที่สามก็คือจากพวกสัตว์ทะเลก็คือพวกไคโตแซน แต่ละตัวมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะสำหรับตัวที่หนึ่งก็คือพวกกากอาหารที่ได้จากน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ซึ่งเป็นส่วนที่เหลือจริงๆนะคะ เรา บีบเอาน้ำมันออกหมดแล้วแล้วเหลือกากนี้มา พวกนี้ก็จะเป็นพวกไฟเบอร์นะคะที่ไม่มีน้ำมันอยู่แล้ว เมื่อมีไปเจอน้ำมันเข้าอีก มันก็จะดูดไขมันกลับเข้ามาในตัวของมันเอง แล้วก็จะทำให้พองตัวนะคะ เมื่อพองตัวก็จะอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนะคะ ขณะเดียวกันเมื่อมันเคลื่อนที่ไปสู่ลำไส้ใหญ่นะคะเรื่องเคลื่อนที่ไปสู่ลำไส้เล็กก่อนนะคะ แล้วก็ไปสู่ลำไส้ใหญ่ เมื่อไปสู่ลำไส้ใหญ่แล้วก็สะสมตัวกัน จนกระทั่งพองตัวเต็มลำไส้ใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เกิดการบีบรัดของลำไส้ แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ อันนี้ก็คือเป็นไฟเบอร์ตัวที่หนึ่งนะคะสำหรับไฟเบอร์ตัวที่สองก็คืออินูลิน อินูลินก็เป็นพวกโพลีแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะพองตัวเหมือนกันนะคะ แต่พองตัวแล้วก็จะทำให้เกิดความหนืดเกิดขึ้นนะคะ คล้ายๆแป้งเปียกนะคะ เมื่อมันมีความหนืดเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะคงค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร ก็จะทำให้รู้สึกอิ่มนะ เมื่อรู้สึกอิ่มก็จะทำให้กินอาหารได้น้อยลง แต่ไม่ได้ทำให้ไม่กินอาหารเลย แต่จะทำให้กินอาหารได้น้อยลงเท่านั้นเองนะคะ เมื่อมันพองตัวแล้วมันจะมีความหนืดเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ความหนืดนั้นก็จะทำให้พวกอินูลินเนี่ยค้างอยู่ในลำไส้เป็น ในกระเพาะอาหารเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอิ่มในช่วงระยะเวลาหนึ่งขณะเดียวกันมันจะค่อยๆเคลื่อนย้ายไปสู่ลำไส้เล็กนะคะตอนที่มันเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไปสู่ลำไส้เล็กนี้ก็จะต้องไปมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ในร่างกายปกติของเราไม่มีนะคะจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะที่จะผลิตพวกเซลลูเลสนะคะเซลลูเลสถึงจะย่อยพวกอินูลินนะคะแล้วก็จะทำให้กลายเป็นกากอาหารอีกครั้งหนึ่งก็จะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ก็ไปสะสมตัวนะคะแล้วก็ไปพองตัวในลำไส้ใหญ่จนกระทั่งเต็มลำไส้ใหญ่นะคะและจึงจะมีการขับถ่ายออกไปนะคะส่วนตัวที่สาม ส่วนตัวที่สามนี่ก็คือไคโตแซนไคโตแซนใช้คุณสมบัติพิเศษก็คือในระหว่างที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะมันจะมีการแตกตัวให้ประจุเป็นบวกและเมื่อประจุเป็นบวกแล้วมันเคลื่อนไปสู่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กนี้เป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนของไขมันนะไขมันเกิดการแตกตัวเช่นเดียวกันในลำไส้เล็กได้ประจุลบออกมานะคะประจุลบกับประจุบวกมาเจอกันนะคะก็จะจับรวมตัวกันแล้วก็จะทำให้เกิดเป็น สารขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นสารประกอบขึ้นมาซึ่งจะช่วยทำให้ดูดซับไขมันนะคะเมื่อดูดซับไขมันแล้วก็จะถูกขับถ่ายออกไปทางอุจจาระเพราะฉะนั้นตัวที่สามนี้ก็คือไคโตแซนก็จะช่วยเอา ไขมันส่วนเกินในร่างกายของเราเนี่ยออกไปจากร่างกายด้วยดังนั้นหมายความว่าถ้าเรากินตัวไฟเบอร์คอฟฟี่นี้แล้วก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยลดความอ้วนได้โดยกลไกทั้งหมดสี่ประการด้วยกันนะคะประการที่หนึ่งก็คือไฟเบอร์นะคะซึ่งมีอยู่ในลำไส้ใหญ่จะทำให้มีการขับถ่ายออกไปซึ่งจะดึงเอากากอาหารเก่าๆเนี่ยออกไปจากร่างกายด้วยนะคะขบวนการที่สองก็คือพวกอินูลินซึ่งจะมีความเหนิดนะคะเมื่อพองตัวและเหนิดอยู่ในกระเพาะอาหารก็จะทำให้มีความอิ่มนะคะอิ่มอย่างเดียวไม่พอมันจะอิ่มนานสักระยะหนึ่งเนื่องจากความเหนืดของมันกว่าที่จะเคลื่อนออกจากลำไส้เออก่อนที่จะเคลื่อนออกจากกระเพาะอาหารไปลำไส้เล็กและไปลำไส้ใหญ่ต้องใช้เวลาเนื่องจากความเหนืดของมันนะคะอันนี้ก็เป็นกลไกที่สามและกลไกที่สี่ก็คือตัวไคโตแซนนะคะไคโตแซนเองก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะดูดซับไขมันนะคะก็จะดูดซับไขมันส่วนเกินแล้วก็สามารถที่จะ ขับถ่ายไขมันที่เป็นส่วนเกินนั้นออกไปทางลำไส้ใหญ่เพราะเนื่องจากตัวของมันเองเป็นกากอาหารด้วยก็จะทำให้ร่างกายเราขับถ่ายส่วนเกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไขมันไม่ว่าจะเป็นอาหารส่วนเกินนะคะรวมทั้งจะทำให้เราเนี่ยรับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยน้อยนะคะเพราะว่าเราอิ่มนะอิ่มนานเนื่องจากมีกากอาหารนี่อยู่เต็มกระเพาะเต็มลำไส้ของเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำไมไฟเบอร์คอฟฟี่จึงมีผลในการที่จะลดความอ้วนได้และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆเนื่องจากไม่ใช่มีไฟเบอร์ตัวเดียวแต่มีไฟเบอร์สามอย่างแล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป นะคะซึ่งจะทำให้ลดความอ้วนได้ขณะเดียวกันนะคะที่บอกว่ามันมีผลต่อสุขภาพอย่างไรผลต่อสุขภาพก็คือตัวไคโตแซนนั่นเองนะคะไคโตแซนที่เมื่อกี้เราได้บรรยายกันไว้แล้วว่าไคโตแซนสามารถที่จะดูดซับไขมันส่วนเกินนะคะรวมทั้งคอเลสเตอรอลนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดซับคอเลสเตอรอลคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงก็จะทำให้ไม่เป็นไขมันในเลือดสูงได้เพราะว่าไคโตแซนจะดูดซับคอเลสเตอรอลที่อยู่ในร่างกายที่เป็นส่วนเกินเนี่ยไปกับ ตัวไคโตแซนนะโดยใช้คุณสมบัติเรื่องของประจุนะคะประจุบวกและประจุลบนะคะประจุบวกที่เกิดขึ้นเนื่องจากไคโตแซนอยู่ในกระเพาะอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะทำให้แตกตัวได้เป็นประจุบวกและประจุบวกนั้นจะมาจับตัวกับไขมันหรือคอเลสเตอรอลซึ่งมีประจุลบนะคะซึ่งเป็นหางยาวของไฮโดรคาร์บอนก็เกิดการรวมตัวกันนะคะเป็นโครงสร้างขึ้นมาเรียกว่าสารประกอบสารประกอบนั้นก็จะรวมตัวกันและก็เคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่แล้วก็กลายเป็นกากอาหารและถูกขับถ่ายออกจากร่างกายดังนั้นคอเลสเตอรอลจึงถูกขับถ่ายออกไปด้วยนะคะทำให้คอเลสเตอรอลไม่สูงจนเกินไปการรับประทานไฟเบอร์คอฟฟี่นี้จึงช่วยในเรื่องของสุขภาพคือทำให้ไม่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงนั่นเองนะคะ ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วว่าไฟเบอร์คอฟฟี่มีผลอย่างไรนะคะมีผลต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหนแล้วท่านผู้ฟังคิดว่าน่าสนใจไหมนะคะแต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้ว coffee หรือกาแฟเนี่ยนะคะในกาแฟมักจะมีคาเฟอีนคาเฟอีนมีผลอะไรต่อสุขภาพหรือต่อร่างกายเราหรือเปล่าจะทำให้เราติดกาแฟไหมทุกคนก็จะกังวลตรงนี้นะคะอาจารย์ขอเรียนให้ฟังเลยค่ะว่าคาเฟอีนก็เป็นตัวหนึ่งที่มีการวิจัยนะคะว่าคาเฟอีนเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยในการกำจัดไขมันส่วนเกินนะคะโดยที่คาเฟอีนนี้ไป กระตุ้นให้เอนไซม์ตัวหนึ่งนะทำงานซึ่งเอนไซม์ตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นให้ ไขมันนะคะถูกเปลี่ยนตัวให้เป็นกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นก็จะถูกขับถ่ายออกจากร่างกายด้วยดังนั้นกาแฟจึงมีส่วนในการลดความอ้วนได้ค่ะนะคะนอกจากนั้นเราทราบอยู่แล้วค่ะคาเฟอีนกินเข้าไปจะทำให้มีความรู้สึก ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะทำให้มีการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลามีการใช้พลังงานนะคะรวมทั้งทำให้เราไม่หลับไม่นอนได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีความลดความอ้วนได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคาเฟอีนก็ไม่ได้มีผลเสียนะคะ ถามว่าคาเฟอีนเสพติดไหมเสพติดค่ะแต่เสพติดรสชาติของมันค่ะถ้าหากว่าเราไม่รับประทานกาแฟนี่จะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรค่ะนะอันนี้ก็คือข้อดีของ ไฟเบอร์คอฟฟี่ที่จะมีผลในการลดความอ้วนแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยซึ่งแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นไหมคะแตกต่างแน่นอนในท้องตลาดส่วนมากกาแฟที่ลดความอ้วนมักจะผสมคอลลาเจนอย่างเดียวนะคะซึ่งคอลลาเจนก็มีแค่บทบาทเดียวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างไปจากไฟเบอร์คอฟฟี่นะคะซึ่งรายละเอียดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบว่ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดมากไปกว่าที่เราเสนอในวันนี้แล้ว ก็สามารถที่จะส่งจดหมายนะคะ หรือโทรศัพท์มาถึงอาจารย์ได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าส่งจดหมายส่งที่ภาควิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ตู้ไปรษณีย์ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์นะคะ ก็โทรศัพท์เข้ามือถือของอาจารย์ได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก หก สาม สาม ศูนย์ นะคะสำหรับเวลาของรายการก็คงจะ ได้สาระไปพอสมควรนะคะ อาจารย์จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในโอกาสต่อไปในเรื่องที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท พีไฟว์ เน็ตเวิร์ค ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ